สวัสดีค่ะทุกคน นกค่ะ กลับมาเข้าครัวกับนกแล้วๆ นะคะ กลับมาพบกับนกแล้วๆ ค่ะ วันนี้นกพามาเข้าครัว พามาทำกับข้าวง่ายๆ เลยค่ะ กับข้าวพื้นๆ กับข้าวบ้านๆ เลยที่ว่าเราไปร้านอาหารตามสั่งแล้วเราก็ชอบสั่ง คิดอะไรไม่ออกก็ต้องสั่งผัดกะเพราค่ะ แต่วันนี้นกจะทำเป็นผัดกะเพราเนื้อค่ะ วันนี้จะทำแบบรสชาติแบบเผ็ดๆ จัดจ้านเลยนะคะ เพราะนกชอบกินเผ็ดค่ะ นกจะเหยาะหลีปี่แล้วก็เหยาะหัวเทียมนะคะ นกจะใช้ทั้งหลีปี่สดแล้วก็หลีปี่แห้งนะคะ พอเหยาะหลีปี่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทะเมื่อกี้ที่เห็นเลอะๆ นะคะ เป็นทะใบเก่าที่นกใช้ทอดไข่ดาวนะคะ วันนี้นกจะกินคู่กับไข่ดาวด้วยค่ะ กินผัดกะเพราเนี่ยมันก็ต้องคู่กับไข่ดาวนะคะ ไม่ไข่ดาวก็ต้องไข่เจียวนะคะ พอตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ทีนี้เราก็เอาเครื่องที่เราโขลกเอาไว้ ที่เราตำเอาไว้อะค่ะ มาคั่วกับน้ำมันให้หอมนะคะ ทีนี้เราก็ล้างทำความสะอาดหั่นเนื้อให้เรียบร้อยนะคะ เราก็เอาเนื้อนะคะมาผัดกับน้ำมันแล้วก็เครื่องที่เราตำเอาไว้ได้เลยค่ะ อันนี้รสชาติก็เหมือนเดิมนะคะ อย่างที่นกบอกเลยค่ะ การทำกับข้าวของนกไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ชอบรสชาติไหนทำ อยากได้รสชาติไหนก็ทำรสชาตินั้นเลยค่ะ เค็ม เผ็ด เปรี้ยว หวาน ไม่ผิดนะคะ แล้วแต่คนชอบเลยค่ะ ชอบแบบไหนกินแบบนั้นเลยค่ะ นกก็จะใส่เป็นซอสฝาเขียวค่ะ แล้วก็ใส่เป็นซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็ใส่เป็นซีอิ๊วดำนะคะ เพิ่มสีสันนะคะ ผัดคลุกทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ทีนี้นะคะ นกก็จะลองชิมดูนะคะ ว่ารสชาติได้อะไร ขาดเหลืออะไรหรือเปล่านะคะ ถ้ารสชาติโอเคแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ผัดไปเรื่อยๆ เลยค่ะ ให้รสชาติโอเค ให้เนื้อมันนิ่มสักนิดนึงนะคะ บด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  น้ำตาลที่นกใส่ลงไปนะคะ ถ้ารสชาติเราโอเคแล้ว ทีนี้เราก็เอาใบกะเพรามาใส่ได้เลย ผัดกะเพราที่ถูกต้องนะคะ คือไม่ใส่ผักอย่างอื่น ใส่แต่กะเพราอย่างเดียวเลยค่ะ ผัดกะเพราที่จริงใจนะคะ พอได้แล้วทีนี้เราก็จัดใส่จานนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้เป็นผัดกะเพราเนื้อนะคะ นกเสนอให้เป็นไอเดียให้แล้วกันค่ะ วันนี้เผื่อใครคิดไม่ออกนะคะ ว่าจะทำกับข้าวอะไรกินดีนะคะ เย็นนี้เช้านี้กลางวันนี้ ลองดูคลิปนกค่ะ ขอบคุณค่ะ